คลิปอยู่ อ้วนมาก เฮ้ย เจ้าอ้วน
เนื้อทอด เนื้อวากิว ไม่อ้วน
เลิศไหม หล่อมาก ค่ะ เต้นกลมหน่อยเร็วพอดีเพิ่งแชร์คลิปเต้นกลมไป
ไม่เห็นต้นกลมนั่นหรอ อ๋อเขิน ต้นกลมแล้วเขิน
อย่ามาดูถูกพ่อครูกูนะอีบ้า กูไม่ได้นะกูด่าไม่รู้ อย่ามาดูถูกพ่อครูกูนะอีป้า บอกก่อนว่าสันเจ อย่ามาดูถูกพ่อครูกูนะ อีป้า
แล้วเป็นพูดตาม
อย่ามาดูถูกพ่อครูกูนะป้ากูไม่นับญาติคนเยี่ยงมึง ไป กูไม่ได้นับกูด่า อย่ามาดูถูกพ่อครูกูนะ แก
อีแก่ ต้องพูดว่าอีป้าแอน
อย่ามาดูถูกพ่อครูกูนะ ป้า
3 2 1 action เอเข้า
เฟิร์สไปเฟิร์ส มองอีกด้านหนึ่งเฟิร์สมา3 2ค่อยๆมองมาทางกล้อง
เข้ามองมาทางกล้องโอเคสลับกัน
โอเคมองทางนี้เลย
น่าดูอันนี้ก็น่าดู ดีดี
โอเค คือเนื้อเรื่องมันคือเหมือนว่าเขาจริงอ่ะเราก็แอบชอบเขาเหมือนกันแต่เราก็แบบเหมือนแกล้งเขาใช่เพราะว่าตอนจบอ่ะที่จะตัดสลับว่าแบบตอนที่เขาหาไม่เจอจริงๆแล้วคือเติ้ลอ่ะแอบมองเขาอยู่แค่ห่างๆอยู่ ผู้หญิงออก เข้าเลย3 2หันมาขอโทษ หยุดมอง เห็นรูปปั้น เดินไป3 2ไปครับ พี่เติ้ลคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับลูก แล้วก็แบบบิดหน้าไปนิดนึงบิดองศาแบบหันไปมองเขาแบบยิ้มให้เขานิดนึงแล้วก็เดินออกไปเหมือนเราแบบ เหมือนเล่นใจเขานิดนึงอะไรเงี้ย เติ้ลมา เฟิร์สจังหวะสงสัยให้มันชัดขึ้นมาหน่อย
จัดขึ้นเหรอ
สงสัยแบบปุ๊บ แล้วก็แบบ เราก็ค่อยรีบเดินไปความเร็วมากขึ้นนิดนึง หันมา สงสัยอะไรครับเนี่ย ไปไปไป คลิปโลไป
ว้าวมาพร้อมกับแบต22
ทำเป็นแบบว่าเหมือนแบบหาไอจีว่าเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะอะไรเงี้ย
เอ๊ะ
เราก็มองมองรอบๆหน่อย
หาไอจีสถานที่นะใครที่แท็กสถานที่อีกลูก2 1 action และ3 2 1เดินพี่เฟิร์สเดิน และคิว2ไป
เฟิร์สไป
โหอันนี้ก็เจ๋งมากเลยเอ้ย โอเค
มันชัดเจนในหัวใจว่าเธอเท่านั้นใช่เธอที่ขอแค่เธอก็พอ
จากวันนี้ฉันขอ
จากวันนี้ฉันขอมีเพียงแค่เธอ